จะถ่ายแค่หน้าท้องเท่านั้น
ใช่ไม่เอาหน้า
เชี่ยจริง เอาไปทำอะไร
เทรนด์ผู้ชายสมัยนี้นอกจากหน้าจะเป๊ะแล้วหุ่นก็ต้องปังด้วยสำหรับต๊อปเนี่ย หุ่นดีอยู่แล้วแต่ตาคิดว่าตาไม่พอใจตาจะปั้นให้ได้ดีมากกว่านี้ค่ะวันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวนี้ Supermom ค่ะ Concealer Palette วันนี้ตาจะใช้เป็นสีนี้ค่ะ เป็นสีเข้มหน่อยสีเข้มเนี่ยเราจะใช้วาดเส้นที่เราต้องการแนวกรอบที่เราต้องการ เริ่มจากการวาดตรงกลางแบบนี้เหยียบเข้ามาใกล้นิดนึงเราจะเริ่มจากการวาดเส้นตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็พอได้เส้นตรงกลางแล้วเราก็จะดูจากแนวกล้ามเนื้อนะคะ1 2 3ตรงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
โอเคถูกต้องพอเราต้องดูจากแนวกล้ามเนื้อจริงเพราะว่าเกร็งค่ะเกร็ง
เก่งครับเก่ง
<laughs> เพราะว่าเราจะได้วาดออกมาให้เหมือนจริงมากที่สุดถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อเลยแล้วเรามามโนวาดอะไรเงี้ยค่ะคือมันจะออกมาเฟกมาก นมด้วยไหมคะ นมด้วยค่ะ ได้เส้นเสร็จแล้วนะคะเราต้องไม่ลืมที่จะใช้สีอ่อนวันนี้ตาจะใช้เป็นสีนี้ ลงในบริเวณกึ่งกลางของแต่ละกล้ามเนื้อ อาจไม่ต้องถมให้แบบเต็มพื้นที่นะคะเราจะลงแค่บริเวณกึ่งกลางเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่แสงตกกระทบเหมือนเวลาเราไล่ดั้งอะค่ะเราก็ไม่ได้เอาสีสว่างลงทั่วดั้งเราก็ลงเฉพาะจุดที่เป็นแสงตกกระทบอะไรอย่างนี้ ฟองน้ำเนี่ยเริ่มเกลี่ยปกติตาเกลี่ยตาจะเกลี่ยจากสีเข้มก่อนเริ่มเกลี่ยจากเส้นตรงกลาง เส้นตรงกลางเสร็จแล้วก็เริ่มเกลี่ยจากเส้นสีเข้มค่อยๆไล่ลงมาทีละอันตรงสีขาวปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตั้งใจทำมากเกลี่ยสีเข้มเสร็จแล้วนะคะมันจะเห็นชัดเลยว่าเส้นอ่ะมันชัดมากขึ้นเสร็จแล้วมันก็จะเหลือตรงที่เป็นบริเวณสีขาวๆเราก็ใช้ฟองน้ำอีกด้านหนึ่งอย่าใช้ร่วมกันนะคะไม่งั้นสีมันจะเละก็ใช้ เกลี่ยเหมือนกัน นี่คือในวันที่อยากโชว์หุ่นเฉยๆแต่ใครอยากปังแบบว่าต้องขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้แนะนำว่าให้ลงกากเพชรไปด้วย <laughs> ให้ลงกากเพชรบริเวณที่เป็นจุดแสงตกกระทบมันจะทำให้มันดูเด่นดูเด้งมากกว่านี้ โอเคนะคะคือเราเสร็จแล้วแล้วเราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อมันดูชัดมากขึ้นดูเห็นเป็นลอนมากขึ้นเหมาะกับหนุ่มๆที่ต้องการจะถอดเสื้อไปโชว์ใช่ไหม มัน
ก็เธอหุ่นถ่ายรูป
โชว์หุ่นถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากค่ะอย่าลืม subscribe channel ของไอตาแล้วก็ติดตาม Instagram ของต๊อบได้บ๊ายบาย